ว่าเป็นเพิ่นสิบ่มาโทรศัพท์ข่อยก็บ่ได้เอามาซ้ำข่อยลืม
มาเจอคนละลูกจำใจสบาย เอาไปฮอดพุ่นจะจูงเสื้อเนาะ
ไอ้งามไม่ลงมาพิมพ์เลย
ตาเอา
เอาลืมปีน้ำ โอ้หอนไปเช้า เย็นก็บ่ได้ได้อยากลด
อืม
มีปานทั่วแล้ว
ทำไมจากนี้
คือพันเด้ พันครับ
เดี๋ยวมือไม่ไปเลยไปครับ
เอาหนังหนังเฮ็ดแล้ว
ครับ
โอ้แข็งว่าวันนี้เนาะ ให้ให้ให้
ค่ะ
ข้าวก็เคล็ดลับเกิน แจ็คมันหยังเคล็ดลับเกิน ให้เข้าสะก้อน เออแต่คนเฮ็ดเคล็ดลับ
ไปไว้เราไปไป
นุ่งเบิ้ง นุ่งเบิ้งว่านุ่งเบิ้ง สี่สิบองศาใช่ สี่สิบ เออ ไป
เป็นอะไรก็มาไปเมื่อวานนี่นะ
อิมินาสกาเรนะ
สักกาเรนะ
ตังสังฆังอภิปูชยามะเอาตั้งนะคือตั้งสภาพ
อาภิปูสยา
อะระหังสัมมา
สัมมา สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
มิ สวาคา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ตา
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มายังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณาทายะ
ติ
ติสรเนนะสห
ปัญ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ทุติยัมปิมายังพัน
ตุติ มายัง เต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ
เตส
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ติยัมปิมายังพันเต
ยังปิมายังพันเต
วิ
วิสุงวิสุง
รักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจ
จศีลา
ศีลานิย
นิยาจา
จา
มะ
มะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะ
อ่ะตั้งนะโมพร้อมเดียวเด้อ จับพระเข้า นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาก็กำลังมาเนี่ย อิมัง สุปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทานัง อุทักกังวลัง พุทธัสสะ ปูเสมิ ทานังเมปริสุทัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานะปโยหุตุ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทิฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้มีศีล ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งปัจจัย กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่ท่านผู้มีศีล ขอท่านจงรับ รับแล้ว เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ที่ละโลกนี้ ไปสู่พระโลกเบื้องหน้า ขอให้เป็นอุปนิสัย เป็นปัจจัย แห่งพระนิพพาน ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเทิน สาธุ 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 อนุโมทามิ ย่อย่อบ้านไปเค้นก้อน อาสุพันธ์เอามันไปไว้ให้เจ้าพูดได้เด้อ ฮะ ของเห็นบ่ ยังพอ ยังพอของไปใช้ ของ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปะติ อิทิตังปะติตังตุมังคิปะเมวะสมิชันโตสเปปุเรนตุสังกปา จันโทปนะลาโสยะถามะเนโชติระโส ยะถา
ว่าสิเอาพาข้าวมาถวายเพิ่นเอาไปไว้โรงครัว
วิวันสันตุสัพพะโร
งานเฮ็ด
โค วินัส
ว่าสิมาถวายพาข้าว
ตุมาเตภ วัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัน โลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลา ยุโกภะละโพเทโลวันโทปฏิปันโนสุขังสัทธากาเม ทาเวสุขังโส อธิคันสติอายุทาสวะภาลังวันนังสุขังจะปฏิปัน โท เท ภายุยาสวาโห ติยาสายาโภปปัสสติเตภวันตุสัพพมัง ลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนะสัทธาสุขิภาวะตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนะสัทธาสุขิภาวะตุเตสรณังโยนวะ
ห้าร้อยกว่าแม่นางคงคา ข้าแม่เจ้ากรณี ลงเป็นศักดิ์ศรีด้วย บุญนี้ลูกขออุทิศให้แก่ พ่อแม่และปู่ย่า อาจารย์ผู้มีคุณ ทางเจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้อนุโมทนา กุศลตามเจตจำนงส่งต่อสวรรค์ ถึงดวงแก้วดวงตา ในกาลเมื่อหน้าด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
วจายวเจตสวา พุทเทสุขมังปะตังมะยัง พุทโธปฏิคันหาตุยันตัง กาลันตเรสังวิสุวพุทเท กายเนวจายวเจตสวา ธัมเมสุขมังปะตังมะยัง ธัมโมปฏิคันหาตุอัตยันตังกาลันตเรสังวิสุวธัมเม กายเนวจายวเจตสวา สังเฆสุขมังปะตังมะยัง สังโฆปฏิคัน ตุอัตยันตัง กาลันตะเลสังวิสุวัตันเต หันทานิ มะยัง ภันเต ภะหุสามะ ภะหุยามะยัง ภะหุยายา
ยะสถานิตุเมกลังมัญญทา
สาธุภันเต